แต่ไม่คิดว่าจะได้
ไม่คิดว่าเราจะได้
ดีใจมาก
จริงไหมเนี่ยเอาร้องไห้แล้ว
อ๋อ
ดีเขาดีใจ เอาวันนี้อาจารย์โชอยู่ที่ตำบลหนองไม้แดงอำเภอเมืองจังหวัดชลบุรีนำกำลังใจมามอบให้ชาวบ้านอีกแล้วนั่นก็คือรถเข็นเอาไว้ประกอบอาชีพ เนี่ยเปิดเลยสองสามีภรรยา เขายอมรับเอง
<chuckles> ใครยอมรับคะ
ยอมรับทั้งคู่เลย
อ๋อ
เข็นไปให้กับชาวบ้าน โอ้ นี่แหละเขาเรียกว่า อุปสรรค
<chuckles>
ดูทางเดินสิโอ้โห โอ้โห โหไม่ธรรมดาเข็นมาให้เอง เข็นมาให้เองโอ้โห อ้าวถึงแล้ว บ้านหลังนี้ใช่ไหม เขาอยู่เป็นบ้านเช่า หลังนี้โอ้โหบ้านเช่าเขา อืมนี่คือเขาอยู่ห้องเช่าห้องนี้คนที่ขอรถเข็น
ชื่อคำหงบรรเทากุล
ชื่อเล่น
ชื่อหง
ชื่อหงอืมหงทำไมถึงขอรถเข็นเข้ามา
อืม
อยากได้มานานแล้วอาจารย์
เอาไปทำอะไร
เอาไปใส่ตู้ส้มตำ
อ๋อ
แล้วเวลานั้นเราเข็นไปขายได้
เอาไปใส่ตู้ส้มตำก็คือเอาไปขายส้มตำแหละบอกซะละเอียดเจ้ะ
อืม <chuckles>
แต่ไม่คิดว่าจะได้
ไม่คิดว่าเราจะได้
ดีใจมาก
จริงไหมเนี่ย เอาร้องไห้แล้ว
อ๋อ
ดีเขาดีใจ ร้องไห้มันดีใจ
เพราะว่าอยากได้อยู่แล้ว
อืม เห็นไหมมีคนที่ลำบากกว่าพราวเยอะ เพราะฉะนั้นอย่าเอาเปรียบสังคมเข้าใจไหม
<chuckles> ค่ะอาจารย์
ไม่ได้หมายความถึงว่าพราวเอาเปรียบสังคมนะแต่คือสอนพราวว่าอย่าเอาเปรียบสังคม
อือ อ๋อค่ะ
สอนทุกคนเลยอย่าเอาเปรียบสังคม
อืม
เราควรจะทำความดี
ค่ะ
มีคนหนึ่งเขาบอกว่าเขาเป็นเจ้าหน้าที่อะไรสักอย่างนี่นะแล้วเขาบอกว่า โอ้อาจารย์เป็นคนดีเนาะ ผมเห็นแล้วแหละช่วยเหลืออะไรเยอะแยะ ผมกลัวว่าอาจารย์เป็นแบบนี้แล้วคนจะเอาเปรียบอาจารย์นะ
อ๋อ
ถ้ามีอะไรผมช่วยบอก
อ๋อ
อาจารย์โชก็เลยบอกเข้าไป เขาอาจจะไม่เคยได้ยินคำนี้จากที่ไหน ก็เลยบอกเข้าไปว่า อาจารย์โชมีคอนเซ็ปต์ ยอมเสียเปรียบเพื่อได้บุญดีกว่าเอาเปรียบเพื่อได้บาป
อ๋อ
เขาก็เลยเงียบไปเลย วันนี้อยากจะบอกกับทุกคนว่าให้ใช้สโลแกนนี้คอนเซปต์นี้คำขวัญนี้ ไว้ในจิตใจของเราทุกครั้ง ที่เราโดนเอาเปรียบ หรือเราอยากช่วยเหลือสังคม วันนี้เรานำรถเข็นมาให้ฟรี ไม่มีค่าใช้จ่ายใดๆค่ารถเข็นก็ไม่มี ค่าขนส่งก็ไม่มี กติกาเนี่ย ง่ายนิดเดียวเลย พิมพ์ชื่อนามสกุลที่อยู่เบอร์โทรศัพท์แล้วเขียนในนั้นว่าต้องการเอาไปขายอะไร
อืม
บอกเหตุผลด้วยว่าขายทำไมขายเพราะอะไรพอเราอ่านแล้วรู้ว่าจะไปขายอะไร เหตุผลฟังขึ้น เราจะบึ้นบึ้นมาส่งรถเข็น
อันนะ <laughs>
<laughs> คำคล้องจอง
ของจอง
ถึงได้แต่งเพลงไวแต่งเพลงเร็วแต่งเพลงได้คล่อง
ค่ะ อืม อาค่ะ
เพราะว่า คำคล้องจองนี่อยู่ในสมองตลอดเวลา
อืมวันนี้รู้สึกยังไงบ้างคะ
ดีใจมาก
อะฮะ เคยคิดไหมว่าจะมีของฟรีแบบนี้
ไม่คิด
ในโลกนี้ไม่เคยได้ของฟรีเลยเหรอคะ
ต้องขอบคุณอาจารย์มาก ๆ นะคะที่ แบบเม้นไปเม้นเอา แต่ว่าอาจารย์มันเห็น เห็นแล้ว ดีใจมาก
เดี๋ยวนอกจากเรามอบรถเข็น
ค่ะอาจารย์
ให้กับเจ๊หงแล้ว
ค่ะเจ๊หง
เจ๊หงนี่ดังนะ
เอาเป็นเจ๊เลยนะพอได้เราเห็นปุ๊บ
แล้วเราเข็นเป็นเจ๊
ได้รถเข็นปุ๊บเป็นเจ๊เลย
เออ
ตอนแรกยังไม่มีรถเข็น
ค่ะ
คนแถวนี้เรียกอีหง
อ้าวเออเฮ้ย <laughs>
พอได้รถเข็นปั๊บเป็นเจ๊หง
ปุ๊บ อา
อ้าวนอกจากเรามอบรถเข็นแล้วผบ.เรายังมีข้าวสารอาหารแห้งของใช้จำเป็นมอบให้กับเจ๊หงด้วย
อ๋อ
แล้วก็ ที่ขาดไม่ได้เลย
ค่ะ
น้ำพริกอิ่มบุญให้เจ๊หงไปรับประทาน
อาค่ะ
อร่อยแน่นอนอิ่มบุญอิ่มใจ
อืม ค่ะ
มอบเสื้อโครงการให้เธออิ่ม กับเจ๊หง
อ๋อ
เอาไปใส่เพื่อความเป็นสิริมงคล
ค่ะ
นี่ อ่า อ่า อ่านี่ข้าวสารจากโครงการให้เธออิ่มน้ำปลาปลากระป๋อง น้ำพริกอิ่มบุญอ่านี่เสื้อโครงการให้เธออิ่ม
อืม
โอ้สวยไหมเจ๊หง อ่าสวยมากอ่าด้านนี้ด้วย ดีใจมากโอ้น้ำตาคลอเลยเจ๊หง
แต่ได้ ด้วย
AcharnCho ก็ขออวยพรให้ รถเข็นคันนี้ เป็นรถเข็นที่ ไปต่อลมหายใจ ต่อชีวิต ต่อเงินต่อทอง ต่อยอดต่ออนาคตให้กับเจ๊หง ขอให้กิจการการขายส้มตำเจริญรุ่งเรือง
จ้ะ